สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาแกงส้มผักบุ้งใส่ป๋า ไปซื้อเศษป๋ามักโคโลมาเจ้า การผักบุ้งหนึ่งถ้วย น้ำพริกแกง มะนาว น้ำพริกแกงใจวิธีต่ำเจ้ามันจะอร่อย แกงใส่อันป๋ามักโคโล แกงส้มผักบุ้งหรือว่าจอผักบุ้งใส่ป่าเจ้า แกงแบบบ้านๆเท่านี้แหละเนาะ ไปเจ้าป้าดาวตั้งหม้อหันละ น้ำเดือดเอาพริกแกงลงเจ้า ปลาล่าเจ้าปลาล่าเอาต้มด้วยพริกแกงเนาะ เพราะปลาล่านี่มันไม่ได้ต้มเจ้า ถ้าใส่ทีหลังมันได้มันจะคาว เอาป่าใส่เลย แกงป่าก่อนเนาะ ป่าเศษป่านี่นะเจ้า เนื้อป่าเปิ่นอัน เอาไปขายเป็นป่าดิบเจ้า ป่านี่บะคาวเพราะว่าเป็นป่าทะเลเนาะ เนื้อป่าเปิ่นเอาไปเป็นป่าดิบเจ้า เอาไปเป็นซูชิเนาะ แกงผักบุ้งต้องซื้อเศษป่านี่มา ถือถ้ามามีเศษป่าก็ซื้อเป็นตัวมาเนาะ เป็นตัวป้าดาวก็ซื้อมาตัวหนึ่งแต่ป้าดาวใส่เพียงครึ่งเดียวเนาะที่ใส่ไปก่อนหน้านั่นแหละ <coughs> แกงป่าให้มันสุกก่อนเจ้าถึงจะผักบุ้งใส่เนาะ มันนะเจ้ามาแกงอันส้มผักบุ้งใส่ป่าเนาะ แกงแบบบ้านๆเมืองๆนี่แหละ ป้าดาวชอบหอกับข้าวเมืองเนี่ย แต่มันหากินยากพวกผักนะ ผักบุ้งนี่จะได้กินส่วงเดียวคือหน้าร้อนเอาน้ำมะนาวลงเลยกับเดียวป้าดาวจะผักบุ้งลงเจ้า ผักบุ้งมันจะได้เหลือง ชิมดูว่ามันเปรี้ยวกว่ามันเปรี้ยวก็แล้วก็เติมได้เจ้า อืมอร่อย อร่อย อร่อย เอาอันหัวน้ำส้มใส่เจ้า น้ำเนี่ยมะนาวอย่างเดียวเปรี้ยว ใจหัวน้ำส้มแอปเปิลนะ น้ำส้มแอปเปิลมันมีหลายอย่างนะเจ้า นี่ออกใสๆนี่เจ้า ออกใสๆนี่ มันแบบหวาน มันจะเปรี้ยวเนาะ กินแล้วมันแบบเจ็บท้อง เจ้าที่นี่ก็ผักบุ้งลงเลย ป่าสุกละเห็นที่อี้เยอะเหมือนกันเนาะถ้าไผ่มีป่าน้อยอะเจ้า พวกปลาซิว พวกกุ้งอะ เอาใส่แกงผักบุ้ง จอผักบุ้งใส่ส้มนี่อร่อยนะ พวกปลาซิวปลาน้อยเนี่ยเจ้า อร่อย ถ้าบ่มีก็ใส่ปลาดุกปลาหลิม อืม ปลาหลิมก็คือปลาซ่อนนะเจ้า อืม นี่เจ้า แกงส้มผักบุ้ง สูตรน้ำพริกก็เหมือนเขาแกงส้มผักกระเฉดเจ้า ตำไปเลย แต่ต้องใจวิธีตำนะมันถึงจะอร่อย แต่ป้าดาวใจพริกหนุ่มเนาะ ถ้าบ่มีพริกหนุ่มก็ใจพริกขี้หนูอะเจ้า แกงส้มผักบุ้งถ้าตัดพริกใส่จะบ่อร่อย ต้องตำเจ้า ตะไคร้ใส่เยอะๆ ตะไคร้กระเทียม หอมแดง กะปิ ตำรวมกันท่านเจ้า ใส่เกลือเนอะอร่อยใส่เกลือ พอเขาแกงเขาก็เอาน้ำปลาร้าใส่อย่างกับปลาดาวเอาใส่นี่แหละ แกงปลาให้มันสุก แล้วค่อยเอาอันผักบุ้งลงเจ้าใส่เกลือไปอีกนิดหนึ่งเนาะ ผงชูรสเจ้าผงชูรส เจ้าพริกขี้หนูเจ้าสามเม็ด ถ้าจะกับสดๆก็ได้เจ้า หรือจะเอาลอยในนี่ก็ได้เจ้าเหมาะ ทำกันดูเจ้า เหมาะขนาดเลย แกงส้มผักบุ้งใส่ปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ทำกันดูเนาะอร่อย ทำแบบไหนก็อร่อย ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเนอะจำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ